สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ของยายนาวทุกคนค่ะวันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาดูชวนชมในช่วงปลายฝนแล้วค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ต้นชวนชมของเพื่อนๆเริ่มที่จะแตกช่อดอกช่อตูมหรือยังคะถ้าบ้านไหนที่ปลูกแล้วในช่วงหน้าฝนไม่ได้ผลก็น่าจะเป็นช่วงนี้เลยค่ะที่ชวนชมของทุกคนจะเริ่มติดดอกช่อดอกแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะทุกคนเป็นช่วงฤดูเขาเรียกกันง่ายๆว่าเป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวแล้วทีนี้การรักษาดูแลต้นชวนชมทำอย่างไรเนาะชวนชมของเราถึงจะติดช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมเชยชมแต่ละ ช่วงฤดูนะคะเพื่อนๆแต่ ในช่วงนี้ชวนชมของทุกบ้านก็จะเริ่มติดหยอก ติดดอกออกดอกออกมาอย่างตรึมให้เพื่อนๆได้ชมนะคะถ้าบ้านไหนที่ยังไม่มีเทคนิคดีๆความรู้ดีๆความรู้ที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนทำให้ชวนชมติดดอกวันนี้ยายนาวจะพูดและอธิบายในคลิปคลิปนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจในแต่ละช็อตแต่ละขั้นตอนในการปลูกในการดูแลนะคะเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรชวนชมของยายนาวถึงติดดอกออช่อดอกออกอย่างดกอย่างตรึมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆการติดดอกช่อดอกแต่ละช่อแต่ละดอกของชวนชมทำกันก็ประมาณว่าก็น่าจะยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะคะถ้าเราไม่เข้าใจเทคนิคเนาะเทคนิคง่ายๆค่ะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆนี่ก็คือแสงแดดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือ แสงแดดต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนแสงแดดต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคะ ถ้าแดดดีๆถ้าแดดดีๆแล้วก็ชวนชมของเรา อ่าดูแลบำรุงถูกวิธี เขาก็จะติดดอกโดยที่ ดกมากๆไม่ว่าจะเป็นชวนชมดอกซ้อนหรือว่าดอกไม่ซ้อนนะคะเพื่อนๆเขาจะออกดอกมาอย่างดกเลยค่ะยายมะนาววางชวนชมนะคะสายพันธุ์นี้สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆไว้ให้โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเห็นแสงแดดไหมคะช่วงนี้แสงแดดชวนชมจะชอบมากๆแล้วอย่ารดน้ำบ่อยๆนะคะเพื่อนๆเห็นแสงแดดมานี่คือหลักการหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่ารดน้ำชวนชมบ่อยๆนะคะอาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเริ่มที่จะผลิใบ ผลิใบปุ๊บเขาก็จะแตกช่อดอกออกมาอย่างตรึมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์ของยายนาวนะคะเพื่อนๆเขาก็จะแตก เนี่ยค่ะแตกดอกช่อดอกออกดอกดกดอกตรึมอย่างนี้นะคะถ้าเรารดน้ำบ่อยๆ อาจจะทำให้ชวนชมของเรา เฉาตายได้เพราะว่าเกิดอาการเชื้อราในรากนะคะ แล้วก็จะทำให้เป็นโรครากเน่ากับต้นชวนชมของเราได้นะคะ เพื่อนๆ อย่ารดน้ำบ่อยนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะไม่ชุ่มชื้น ฝนจะไม่ตก เราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้ชวนชมบ่อยๆนะคะ เพราะว่าชวนชมเขาไม่ชอบน้ำอยู่แล้วค่ะนะคะ เราก็รดแค่หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ เพื่อนๆเติมปุ๋ยแล้วก็ทุกสิบห้าวันรดด้วย อี เอ็ม ให้เขาด้วยนะคะ เพื่อนๆรดน้ำ อี เอ็ม ให้กับชวนชมของเราด้วยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆชมชวนชมสองชนิดเลยนะคะ เพื่อนๆ ชนิดแรกก็คือชวนชมสายพันธุ์ไม่ใช่ดอกซ้อนนะคะ เพื่อนๆ การดูแลรักษาก็จะคล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆ การดูแลรักษาก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ เราไปดูชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนกันอีกเลยค่ะ เพื่อนๆว่าการดูแลรักษาวิธีใส่ใจบำรุงเราจะทำอย่างไร ทำเหมือนกันหรือเปล่า ทำเช่นเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆกับการดูแลรักษาต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนชวนชมของยายนาวจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆมีหลายสายพันธุ์ยายนาว ชวนชมดอกซ้อนยายนาวจะวางกระถางสูงนะคะ เพื่อนๆจะวางในที่สูงให้เขาแล้วก็ช่วงช่วงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เป็นช่วงฝนยายนาวก็พยายามทำต้นชวนชมให้ยกสูงขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ เพราะว่าชวนชม ดอกซ้อนของยายนาวจะเป็นพุ่มทรงเตี้ยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราเอาไปวางใส่กับพื้นดินทีนี้พอฝนชะล้างลงมาก็จะเกิดอาการรากเน่าได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ นี่คือเป็นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนกำลังเริ่มออกดอกมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ ยายนาวจะวางกระถางให้สูงนะคะ ชวนชมจะชอบมากๆ ยายนาวจะทำ ร้านนั่งร้านให้เขาขึ้นมาอย่างสูงๆนะคะ ช่วงนี้กำลังเริ่มที่จะออกดอกติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีนี้สวยงามไหมคะทุกคน เป็นสีขาวปลุยฝ้ายนะคะเพื่อนๆ แดดแรงค่ะ แดดแรงช่วงขณะที่ยายนาวถ่ายวิดีโอนี้ก็คือแดดช่วงเช้าๆนะคะกำลังแรงมากๆเลยค่ะ แดดกำลังเริ่มออกมานะคะ เพื่อนๆ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ เห็นไหมคะ ติดช่อดอกอย่างดกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ขาวบริสุทธิ์เลยค่ะ ขาวอะไรยายนาวก็ไม่รู้นะขาวปุยฝ้ายยายนาวจะชอบเรียกเขาว่าขาวปุยฝ้ายค่ะเพื่อนๆเริ่มติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มช่อดอกออกมาแล้ววางกระถางในที่สูงๆนะคะพื้นที่สูงๆให้เขาเติมดินเติมถ่านเปลี่ยนดินเปลี่ยนถ่านใส่ถ่านนึ่งข้าวได้นะคะแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยวางปุ๋ยรอบๆการวางปุ๋ยนะคะการใส่ปุ๋ยชวนชมเราใส่รอบๆกระถางนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใส่เขตนอกๆรอบๆกระถางนะคะอย่าใส่ติดลำต้นมากนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแดดจะแรงค่ะจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ จะวางปุ๋ยละลายช้านะคะยายนาวจะใช้ปุ๋ยเฉพาะปุ๋ยละลายช้านะคะเพื่อนๆวางให้กับ ชวนชมของเรานะคะทุกคนดอกสวยงามมากๆค่ะเป็นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆยายนาวก็จะทำการนั่งแท่นนะคะพวกนี้ยายนาวทำการนั่งแท่นต่อยอดเองนะคะเพื่อนๆนั่งแท่นต่อยอดเขาก็จะได้ทรงเตี้ยนะคะชวนชมทรงพุ่มทรงเตี้ยนะคะถ้าเพื่อนๆมีโขดนะคะโขดของชวนชมหรือว่าเง่าหรือว่าลำต้นของชวนชมที่สูงสูงเราก็สามารถไปนำยอดของสีสันต่างๆดอกต่างๆมาทำการนั่งแท่นให้กับชวนชมของเราได้นะคะเพราะว่าเขาจะได้มีหลากหลายสีชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนของยายนาวกำลังเริ่มติดดอกแล้วค่ะการปลูกก็ยายนาวก็จะทำการปลูกด้วยเศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปูนั่นเองค่ะเพื่อนๆใบก้ามปูถ้ามีเยอะก็ปลูกวางให้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชวนชมเขาจะชอบมากๆกับดินใบก้ามปูหรือว่าใบก้ามปูล้วนๆเราก็เอามาวางกบเขาก็จะละลายเขาก็จะละลายกลับกลายมาเป็นดินให้กับต้นชวนชมของเราได้นะคะเพื่อนๆหกเดือนหรือว่าสี่เดือนเปลี่ยนดินให้เขานะคะเพื่อนๆรากของชวนชมก็จะไม่เน่าแล้วก็เขาก็จะ ทำผลผลิตออกมาให้เราได้ชื่นชมกับการแตกช่อแตกดอกออกมาให้เราอย่างสวยงามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมีหลากหลายสายพันธุ์มีหลากหลายสีนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายมะนาวทำการนั่งแท่นนะคะทุกคน วิธีการนั่งแท่นก็ทำได้ง่ายๆยายมะนาวทำหลายๆคลิปออกมาอยู่นะคะว่าทำนั่งแท่นให้กับชวนชมทำอย่างไรทำแบบไหนทำกันได้ง่ายๆค่ะทุกคนการนั่งแท่นเดี๋ยววันหลังยายนาวจะทำลงมาอีกสักหนึ่งคลิปนะคะให้เพื่อนๆได้ดูว่าการที่ทำนั่งแท่นมันดีอย่างไรเป็นอย่างไรเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถนะคะกดติดตามแล้วก็กดเข้าไปดูในคลิปที่ผ่านๆมาของยายนาวได้นะคะว่ายายนาวทำการนั่งแท่นของชวนชมอยากให้ชวนชมของเรามีต้นเตี้ยนะคะมีต้นเตี้ยโขดที่เตี้ยดอกที่ดกดอกที่ตรึมทำอย่างไรก็ง่ายๆค่ะเราก็เปลี่ยนดินให้กับชวนชมแล้วก็ให้ชวนชมโดนแดดถูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ เติมปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยละลายช้าให้กับต้นไม้ของเรานะคะ ยายนาวปลูกชวนชมไม่ให้ กระถางเขาดินนะคะ กลบขึ้นมาพูนขึ้นมาบนกระถางนะคะ ยายนาวจะวางให้ต้นชวนชมอยู่ระหว่างลึกลงมานะคะ นี่ค่ะสังเกตได้นะคะ แล้วยายนาวก็จะใช้ถ่านนึ่งข้าววางทับอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับการที่เราใช้ปุ๋ยนะคะ เพราะว่ายายนาวใช้ปุ๋ยละลายช้าวางนะคะ ใช้ปุ๋ยละลายช้าวางแล้วยายนาวก็จะใช้ถ่านกบไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้อ่าออกซิเจนของถ่านด้วยนะคะ เติมให้กับต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ใบก็จะสวยมันวาวแบบนี้นะคะ ทุกคนเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้นะคะ กับคนที่รักชวนชมปลูกชวนชมนะคะ เพื่อนๆกำลังแตกช่อดอกออกมาอย่างตรึมเลยค่ะ อีกหน่อยก็จะบานเต็มต้นเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่กับผลงาน ของยายนาวที่ ลองผิดลองถูกกับการปลูกและเลี้ยงชวนชมได้ประสบความสำเร็จ ออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ลองเอาไปปลูก ลองเอาไปปฏิบัติกับต้นไม้ของตัวเองสำหรับท่านที่รักต้นไม้นะคะ ลองทำลองดูนะคะว่าต้นไม้ของเพื่อนๆที่ยังไม่งามที่ยังไม่ออกดอกเหมือนของยายนาว แล้วเอาไปปฏิบัติไปปลูกลองดูว่าทำเหมือนของยายนาวว่าเขาจะติดช่อดอกติดออกมาให้เราได้เห็นทุกๆฤดูค่ะ ของยายนาวชวนชมของยายนาวจะติดดอกออกมาให้ยายนาวได้ชื่นชมทุกๆฤดูค่ะ เพราะว่ายายนาวใช้เคล็ดลับแบบนี้ปลูกแบบนี้กับต้นชวนชมของยายนาวนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ยายนาวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนาวทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมได้เอาปฏิบัติเอาไปปลูกเอาไปทำกับต้นไม้ของตัวเองนะคะ เพื่อนๆทำกันได้ทุกคนอยู่แล้วค่ะทำได้ง่ายๆนะคะ เทคนิคง่ายๆเทคนิคดีๆยายนาวมีมาให้เพื่อนๆเสมอค่ะ ขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้ยายนาวฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้ายายนาวจะพาเพื่อนๆทำ คลิปดีๆทำเกี่ยวกับต้นดีๆต้นชวนชมแบบง่ายๆออกมาให้เพื่อนๆได้เอาไปปฏิบัติกับต้นไม้ของตัวเองจ้า ขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้าไปแล้วจ้าทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนจ้า